เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วไอ้ที่ฝั่งไหนฝั่งไหนฝั่งขวาที่กำแพงใช่ไหมที่กำแพงบ้านฝั่งลูนใช่ไหมพี่ๆดน้อกไปยไคกับโมทูกสังอ่ะมนจะยิงจัดตรงนล้นะใช่ครับตรงผมอะัดเรีอาดเขาไมาก ดูทา o ฝั่งท่เอใช่ผมอยู่ของฝ่ารอตรงหนีปนี่นี่ตรงผมตรงผมอยู่บังกอร์สรับโลนะอยู่ไหนเลยก็โหดถ้ามีปืนติดตัวงว่าไม่ได้มาตัวเดียวมีมี mọi người không một mọi người ha. người mọi rồi mọi ôi mọi ngườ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 i mọi bộ mọi người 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 mọi กัลไปกันไปกันเาตายตายถ้ามันจะนอนดำพื้นบ้าไม่ทำอะไรเดี๋ยวผมเข้าไปเกี่ยวเข้าไปเกี่ยวผมไม่กระป๋าป่าเข้าเกี่ยวปอพี่ก็ไม่รู้พี่ไม่ได้ไปถึงกลกับพี่นะถ้านองตายอย่างตัวในพุ่มอ่ะพุ่มทผ่ข้นบินอ่ะตาย

โอ้โหหัวเบเลยนอคสภสวยโอ้ยโอ้ขาเอตายตายตายหมดตายหมดเฮ้โดนนันะโดนนันะตายตายหมดตายหมดอียตัววิงไม่ได้ตัวตายตายตองตัว ขับรถมาขับรถมาคนนึงดิ๋ยขับรถมาคนนึงยวเอเอารถมาดึงของเลยไอ้ี่ยนอนตายโคตรจูนดูหน่อยดูหน่อยล็อกล็อกล็อกอะไรล็อกอะไรดูหน่อย